เออโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะ วันนี้ผมจีแครสผมนะ วันนี้ผมอยู่ในเกมอะไร Rising Steel นะ วันนี้อยู่ผมนะผมนะ ก็ก็วันนี้มีตู้ใหม่ก็ผมนะ ก็แป๊บหนึ่งครับขอเล็กดาบก่อน ก็คือ อันนี้ผม spoil ก่อนเลยคือผมสุ่มไปแล้วสองรอบ ผมเกลือยับไม่มีอะไรเลยสามดาวแค่สองสามตัว เดี๋ยวผมขอเลขดาบพูดสักครู่นะผมนะ เดี๋ยวขอสักครู่ ไม่มีดาบให้ดาบแล้ววะอ๋อ มองเป็นดาบอื่นได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้นั้น step สาม นี่ step สามนะครับผมนะ ถามว่า step สี่ step ห้ามันจะมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน <laughs> มันมีที่ฟาร์มเยอะ <laughs> แต่ขี้เกียจเล่น <laughs> ก็นะ ก็เป็นตู้โตจากอาสนะธาตุมืดนะ ก็ส่วนพวก skill นะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็อย่าบ่นผมแล้วกันนะ โอเค งั้นตู้นี้มันชื่อตู้ว่า ไม่มีบอกชื่อตู้เลย จะรู้บอนี่ <laughs> เอ่อ ชื่อว่า Better Now เอาอ่า อาเวล่า อะไรอะไรเนี่ย อาอาวา อาเวลาเบอร์อะไร อะไรสักอย่างใช่มัน <laughs> โอเค ก็เป็นโต๊ะเอ่อธาตุมืดชื่อว่า in the in the light in the light of sight นะผมนะคิริโตะผมนะ ก็จะมี skill C A E นะผมนะ ก็รู้สึกจะเป็น charge attack แล้วก็เพิ่ม buff หรือเปล่านะ กลับมาเล่นก็อาจจะมั่วๆซั่วๆนะ เออ ก็อย่าบ่นเลยนะ อืม ผมไม่เข้าใจนะ ส่วนก็ความสามารถนั้นผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่า มันน่าจะซ้ำๆเพราะบางคนก็อาจจะไปดูช่องคนที่ รู้จักก็ดีเลยคืนนี้เลยผมนะ จี จี ว่าโคทีวีครับผมช่องทำงานที่ดีมากเลยนะ ก็ไปสามารถดูเข้าได้นะ อืม เราไม่ได้เราไม่ได้สนับสนุนเขานะเขาเขาแค่แบบว่า เอ่อทำคลิปแนวนี้เยอะกว่าเราอีกนะแล้วก็เลยโอเค คลิปนี้เป็นแถบเป็นให้แนวเข้าแล้วกัน อืมเพื่อใครอยากรู้ว่าข้อมูลข้อมูลตัวละครอะไรแบบนี้ก็ช่องเขาผมนะ โอเค ก็อาสนะเป็นธาตุมือผมเหมือนกันนะผมนะ ก็จะเป็นสายเปีย morning on the on the floor นะผมนะอาสนะผมนะ มันเกิดมาใหม่นะ สวัสดีตอนเช้า ก็โอเค ก็จะมี skill B skill B นะผมนะ Attack สองอัน นี่ไม่ชัวร์นี่คืออะไรนะ แต่น่าจะเป็น Attack แบบว่า เออขออนุญาตสำรวจขยะ อ๋อโอเค มันจะมีแบบว่าโจมตีแบบหมู่แล้วก็โจมตีแบบเดี่ยว แต่ผมไม่รู้นะมันจะใช้ mana เยอะนะหรือเปล่า แต่ผมน่าผมเคยเห็นคนยืมตัวละครเพื่อนมาใช้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ตัวนี้มีตัวละครอื่นหรือไม่ ไม่มีครับผมนะ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตัวเลขก็ค่อนข้างจะมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะ แต่ก็ถามว่าสามารถหลุดไหมหลุดได้ครับผมไม่ต้องห่วง หลุดได้แน่นอน ชัวร์ป๊าบเนอะนะ ก็ step ห้า step ห้าการันตีแน่นอนไม่ต้องห่วง ก็ตอนนี้อยู่ step สาม ก็ผมอยากได้เหลือเกิน ขออาสคีโตแล้วกันนะ เป็นไม่ได้ ส่วนเรื่อง active นี้ผมไม่ทราบนะผมนะ มันเป็น active ตัวอะไรไม่รู้นะ อันนี้ตัวอะไรวะ ฮะ ได้มาได้ไงวะ งงเบอร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะมีวิลอ่าซีอ่าลิลพาร์ซีซั่นสามนะ
お待たせいたしました。
เป็นฮาโลวีน
何階をご利用でしょうか。
ซึ่งผม ไม่ได้ปั่น
かしこまりました。
แต่มันเพิ่งมา
システムコール、
<laughs> จะปั่นทำไมอ่ะ มันเพิ่งมา โอเค
Generate Aerial
งั้นก็เดี๋ยวหาเวลามาปั้น แต่ผมอาจจะไม่ไลฟ์นะไว้ก่อน แต่
Burst Element。
ช่วงนี้กำลังหากำลังแก้งานอยู่ก็คืองานพวกวิชาทุกวิชาที่ผมไม่ได้เรียน <laughs> ก็นะเด็กโดดนั่นนะก็อย่างเงี้ยแหละ อืม สังคมอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าเราก็เรียนไม่รู้เรื่องนะ โอเค งั้นก็สำหรับใครที่ได้ตัวละครตัวนี้ หรือตัวไงก็สามารถบอกในใต้คอมเมนต์ได้ว่าตัวนี้มีความสามารถแล้วก็ช่วยบอกหน่อยกันละกันนะ เพราะว่าผมไม่ชัวร์ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ดูพวกช่อง YouTube แบบคนรู้จักมากเลยนะ ช่วงนี้หยุดหยุดเรื่อง YouTube ไปเลย มัวไปเตะเล่นเกม แล้วก็ iRacing สองเครื่องเลยนะ อีกอันหนึ่งเหรอ เดี๋ยวค่อยสุ่ม แต่ว่าผมไม่อัดคลิปแน่นอน เดี๋ยวค่อยมาบอกในพวกไลฟ์นู่นนี่นะ งั้นก็ สาม สอง หนึ่ง ไป step เดิมไปดูคลิปเก่ามาก็ชอบยิงนิ้วเนาะ แบบ
お待たせいたしました。
หนึ่งสองสาม เออ
何階をご利用でしょうか。
ก็ไม่แย่ ไม่มีออร่าเลยเลย หรือเปล่าอ่ะ เกมนี้จะไม่ได้มีออร่าเปล่าวะ
かしこまりました。システムコール、 Generate Aerial
ขอร้องเถอะไหว้แหละ
Burst Element。
เหมือนจะมีความสุขอะไรเช่นนี้เหลือเกินเนี่ย เม็ดสาม เม็ดสาม สามเม็ดที่แบบเปราะบาง ออร่าขึ้นเหรอ หมายความว่าไงวะ เกลือเหมือนเดิมเหรอ แต่น่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่จำไม่ได้ ส่วนมากคือ skip นะ คือตอนนั้นคือเคย skip ตลอด ไม่ได้ดูพวกแอนิเมชันแบบนี้เลย อืม ไม่มีอะไรดีให้ผมเลยเหรอครับ ไอไอ ไออีถามดามันก็ตอแหลจริงเลยแบบ แบบหน้าจอไม่ขาว หน้าขาวจั๊วเลยอ่ะ มันขาวนานเกินก็นึกว่าเต้นตัวละครสีดาวดิ ไม่ได้เลย เออ เอามาเถอะ step สี่ step มาก กูคงต้องอัดคลิปเร็วอะ นี่คลิป ได้ตัวอะไร โอ้ยเย่เย่เย่
この剣に私の全てを預ける。やあ、
เย่เย่เย่ เย่
そこをどきなさい。やあ、
ก็นะ ก็เรื่อง skill ที่เขาให้ทำนี่ถือว่าแย่นะ
どんな敵だって必ず攻略してみせるわ。
มันเฉยๆอะมันมัว มันควรจะไป skill แบบว่าแบบโจมตีปกติมากกว่าที่ดีสุด I wonder if all the three day quest in alright go to kick and we keep later เออ สองตัวได้ไหมอะ แหว จะอ้วก <laughs> อาสนะโอ้เย่เย่ ได้มาถามว่าโอเคไหมก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่อ่ะ แต่ควรอยากได้โตะด้วยซ้ำ คิดไม่ออกจะทำอะไรดี อืม ก็ได้ชนะมาก็ถือว่าโอเคโอเคได้ดีกว่าไม่ได้ จะไม่เคลียร์กับตี้เลยตี้แต่ละตี้เนี่ย อืม ตี้ผมเยอะผมยังไม่เคลียร์ตี้สักตี้เลยเนี่ยมัวแต่จัดของ เด็กแว้น <laughs> อืม ได้ตัวเมื่อเมื่อกี้ตัวแล้วนะ ขอสำรวจแป๊บนึงนะ แต่น่าจะยังไม่ครบเรื่องบัฟเนี่ยแหละ อาซึนะอยู่ไหนวะอยู่นี่ อืม ตีอะไรเนี่ย ถือว่ามัน <laughs> มันแย่อะมันเป็นไงอะ ไม่ค่อยเขียนนะ อืมก็ถือว่าโอเคโอเคได้มาก็อย่าอย่าโวยวายเลยแม่งดีกว่าไม่ได้อะ ก็โอเคครับผมสำหรับการที่ผมได้ตัวละครอาสนะ ตัวละครที่เราไม่ต้องการทั้งเกมนะเราเกลียดตัวละครตัวนี้สุดในเกมแล้วนะ ก็นะ ไอดีผมก็ค่อนข้างจะเริ่มใหม่หมดเลยแล้วก็ เดี๋ยววนลูปเหมือนเดิม <laughs> โอเคงั้นก็ thank you หลายผมนะที่ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วก็มีความเฮฮาชอบโดนด่าในเกมว่าเพราะรู้สึกว่าคนที่ด่าในเกมมันยังไง <laughs> ก็สามารถตามนี้เลยผมนะโอเคงั้นก็ see you again นะครับ goodbye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะ แต่อาจจะมาช้าเหมือนเดิมเช่นเคยอาจจะขี้เกียจเหมือนเดิมหาข้ออ้างเยอะผมนะอืมน้องห่วง See you again นะครับ goodbye ผมนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าแต่ก็เอาไว้คลิปหลังแล้วกัน <laughs> โอเคบายครับผมบาย